ไปไปไป
ไปพอเหรอตอนเรียกนะ
ดูชาวเวอร์ดูชาวเวอร์แล้ว
พอแล้วมังกรหันมาแล้วนะผมไม่พอให้
จอ ครบจอครบระวังตีลูกระวังตีลูกอ๋อแท่นแท่นแท่น
แท่นแท่นแท่น
อย่าแหลกนะลูก โดดนะครับโดด1โดด2โดด3โดด4โดด5โดดสุดท้าย
ไป1 นาฬิกาไป1 นาฬิกา
โอ้ยอยู่ตรงปั๊ม
มีต้อมมีต้อมมีต้อม
ดูนะดูนะ ปีนหางหายโดด ปั๊บแล้ว
มังกรหันนิดนึงนะ
ขึ้นช้า
ขึ้นช้าขึ้นช้า
พี่ปอมไว้ก่อนนะถ้าไฟ
พื้นไม่มี
ลาวา
ลาวา
พื้นไม่มีนะ
กลับที่เดิมนะ
แก้
มาไหนกลับมานั้น
ไม่มีตอม
พูดพร้อมหลังอีดี
นี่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 ไม่มีอยู่นี่
หลัง
ปอทิ้งไปแล้วนะ
แตกนะ
แก้แล้ว จอครบ
ตั้งแล้วปอนแล้ว
แล้วเสร็จแล้วเอดีไหลดีเบิร์ดเต็ม
มามี
เบอร์เลย
ได้ไม่มานะผมจะบัฟ
บูท
จะทำอะไร
เดี๋ยวปอนให้ครับหนึ่ง
บัฟแล้ว
พอแล้ว
จอ
มังกรนิ่งมังกรนิ่งนะมังกรนิ่งนะมังกรนิ่งนะ
ครบแล้ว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 เอาเลย ลอยลอยแล้วลอยแล้ว
แทงเต็มเลย
แก้
ผมดู skill อยู่นะ ต่อ
หน้า
ยาวอีก
ยาวเลย
ตอน
ครบครับ
ไหนซ้ำ
ครบแล้วครบแล้ว
ตอนอ่านขยับนิดนึงนะว่าต้าผมไม่มีแล้ว ระวังระวังระวัง
ควร
แก้แล้วแก้แล้วแก้แล้ว
บูทฮะ
ตกหน้าอีกทีนึง เป็กปลา
มีแจกนะ
ดูชาวเวอร์
พอให้แล้วพอให้แล้วพอให้แล้ว
พร้อมที่จะลั่นกันหรือยัง
ขึ้นแทนขึ้นช้า
ไม่แทน
เร็วบินเร็วบินเร็ว
รวม
สัมผัสยืนอยู่นิ่งยิงนิ่ง
พอให้แล้วมีตอมหน้าหลังเนี้ย ตอมนะ
บัฟป้องกันไปแล้ว
หางหาย
โดด
ผมจะทำอะไรให้เลย
โอเค
พูดเลยครับ
บูทสาม
แล้วพี่ปอมจิ้มแล้ว
ปอนแล้วตั้งแล้ว
ครบแล้ว
ต่อแล้ว
เป็กปลาเป็กปลา
ลั่นแน่นอน
ร้อย
ดีใจจังเลย
ว้าวชื่อลั่น
โอ้
แคปดีแคปดียังไม่กด
โอ้
ยังไม่กดยังไม่กดเลื่อนไปแคป
แต่คนไม่ตาย
เร็ว
กดเหรอ
กดเอาเวลา
อ๋อ
ก่อน10 นาทีหรือเปล่าไม่มันจะได้
มันเกินไม่เกินชั่วโมงอยู่แล้ว
ที่รู้ว่า8คนไม่ตายอ่ะ
มันก็ไม่ตายอยู่แล้ว
ที่รู้แรมไม่ตาย
อันอีกรอบหนึ่งนี่
นี่ฉายาด้วย
ปาร์ตี้8คน
สุดยอด
บี
ไม่กี่นาทีเมื่อกี้ไม่ได้ดู
เออ
50 นาที
เรามาได้คนละ2เกตใช่ไหม
แต่คาถาแดงต้องมากำ
มันตกเป็นเกตเลย
ฉายา อันไหนอันไหนมันต้องอันไหนแต่คนไม่ตาย
สร้อยผมเห็นสร้อยผมเห็นสร้อย
ตกเป็นเกียรติ เดี๋ยวทำไมหมุนหมุน
เฮ้ยหมุนได้หมุนได้
พี่ปอมดิ
พี่ปอม
เห็นสิฮะ
ให้ปอม
โอบ๊อบ
บัฟ
โหเกมมันตกเยอะไปปะเนี่ย
เอาบ๊อบ
กูจะเอา
94
โอ้ อยากได้แหวน
เอ๊ะเกตมันตกเยอะไปปะเนี่ย
ก็ดีแล้ว
โอ้โคตรเยอะ
มันยากไปแล้วมันก็เลยตก
ก็คนละ2เกตปะนับดิ
ก็เนี่ยพี่ปองก็เอาไปตีเลยได้ปืนแล้วเนี่ย
ได้
แล้วประเด็นคือตอนนี้แม่งไม่ใช่ไอดีผม
ได้ปืนเลยป่ะเก็บตกขนาดเนี้ย
ได้แล้ว
ได้แล้วเกิน
เฮ้ย
นี่มัน
สร้อยเป็นไงล่ะ
ไอ้ยา
เต็งเอ
เต็งเอเจ
สแตทแม่งสแตทแม่งโคตร
เลือด
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไฟนอล27
พี่ปองกดโชว์หน่อยดิจะดู final ลืมดูเลย
พี่ปอมหวด12เลยปะเนี่ย
ไม่ต้องละ
ไปตีกัน
ไป
ตีเลย
มันต้องหวดเลยเนี่ยมันต้องหวดแล้วแหละ
มันต้องหมดแล้วแหละ
ตีเลย
ไปดูค่าตีก่อนดีไหม
โอ้ยแพงขึ้นไม่เยอะหรอกเชื่อผมดิ
ได้หลักรองแล้วปะเนี่ยมันเยอะ
ใจเย็นใจเย็นใครวะมิเตอร์นี่ใครวะ
มิสเตอร์
น่าจะได้หลักรองเลยป่ะถ้าผมนับดูแล้วเนี่ย
เยอะชิบหายโคตรเยอะ
เออหลักรอง
อย่างเยอะเลย
หลักรองมันคือ14
มันทำกี่เกตอ่ะ
อย่างละ7ป่ะ14เกตก็หลักรอง
ดูฉายากูนี่
อย่างละ7
แต่คนไม่ตายครับ
ไหน
ไม่มีแต่มีในแดงที่
2B
น่า
เก็บตังค์เร็ว
ผมจบสวยมากอันติลัสกับ
ได้กี่เกตอะพี่ปอม
ทาย
15เกตเลย
ครบพอดีเลยโอ้โหดีใจจัง
คนหลักรองเลยอะ
จังหวะนี้เราก็
สบายใจ
ก็ถ่าย
เกาะผ่านเรือ
มีคนหนูเฟียสของอวด damage มโนม่วงยังไม่ผ่านเลยมาถึงใครละ อ๋อโอเคโอเค ผมไม่ได้พูดผมอ่าน
ผม ขอสวยแป๊บ
ไม่รู้กูขอ กูต้องอยู่ข้างซันวู
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
ที่รักมาเร็ว
เดี๋ยว
เมื่อปีกแหลมบัง
รวย
แหลมปิดปีกได้ไหม
มันจะมี
นี่
ไง
ก็ได้
สองข้าง อันเฟส อันเฟสอันเฟสเดินใหญ่เลยกับ
อันเฟโดใคร
แหลมปิดแมวอีแหลม
ไอเออลืม
ไอโดใครเนี่ย
นี่
Capture.
ได้ยัง
แน่